มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชีวิตติ่งคอมพลีท ลิซ่าเจอพระเอกในดวงใจเขิน เก็บอาการไม่อยู่เลยค่ะ ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างพากันชื่นชมกับลุคออกงานล่าสุดของลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ ที่ได้ไปร่วมงานที่จัดขึ้นในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ในวันที่ สิบสี่ มีนาคม เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมา งานนี้ลิซ่าได้มีการถ่ายรูปคู่กับอีจงซอก จะเรียกว่าเป็นพระเอกในดวงใจของเธอเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าหลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จแล้ว ลิซ่าก็เอามือปิดปากพร้อมกับรอยยิ้มทันทีค่ะ งานนี้ทำเอาแฟนคลับแซวว่าชีวิตติ่งคอมพลีทแล้ว ลิซ่าเจอพระเอกในดวงใจเขินไม่เก็บอาการเลย น่ารักจริงๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ